สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องสาวบ้านหันกับพ่อกำนันค่ะสาวบ้านหันกับพ่อกำนันแฟนเพจแล้วก็สาวบ้านหันกับพ่อกำนันทาง YouTube นะคะเนาะ มื้อนี้พี่อิงกับพ่อกำนันค่ะสิพามาเฮ็ดพ่อกำนันเข้าครัวช่วงพ่อกำนันเข้าครัว สิพามาเฮ็ดSteak kidney pie right daddy?
Yes.
Steak kidney pie ซึ่งมันเป็นอาหาร traditional English คือเป็นอาหารที่เป็น ลักษณะเป็นอาหารคล้ายๆอาหารประจำชาติของคนอังกฤษนะคะ เป็นอาหารแบบนั้นเนาะ ส่วนประกอบเดี๋ยวพี่อิงมาแนะนำว่าส่วนประกอบมีหยังแน่ก็สิมีเนื้อ kidney ก็คืออันมีเนื้อคือเป็นเนื้อสันหรือเนื้อสะโพกเนื้อสันก็ได้ค่ะ เป็นเนื้อ700กรัมเนาะค่ะเนาะอันนี้พี่อิงสิเอามาเฮ็ด เป็นตัวอย่างให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดหั่นเป็นลูกเต๋าหรือหั่นเป็นชิ้นๆพอคำ แล้วก็มี เส้งจีนะคะ kidney เนาะคือเซงจีที่นี่วิธีทำก็คือส่วนประกอบส่วนต่างๆก็สิมี หอมหัวใหญ่สองหัวเนาะค่ะ เนื้อ700กรัม อันนี้เป็นสูตร1กิโลกรัมเด้อค่ะเส้งจี้3ขีดเนาะค่ะเนาะมีแครอทเนาะค่ะ แล้วก็ ส่วนผสมของน้ำซอสก็สิเป็น ox ก้อนผสมกับน้ำแล้วก็ ผสมox ก้อนนี่ประมาณ3ก้อน ผสมน้ำให้ได้1ลิตรเนาะค่ะแล้วก็มีWorcester sauce ค่ะมี Worcester sauce ใส่เข้าไป แล้วก็ tomato puree เป็นอันเนื้อของบักเขือเทศเข้มข้นค่ะ อันนี้คือ ox beef เนาะค่ะ เป็นคือว่ารสชาติเป็นคล้ายๆคนอร์แต่เป็นรสเนื้อจั่งซี้นะคะเนี่ยสิเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ แบบคนอร์บ้านเรานี่ละ แล้วก็มีเกลือมีพริกไทย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ มีน้ำปลาร้าขาดบ่ได้ค่ะ น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ แป้งสำหรับที่เราสิซิวเนื้อให้มันอันเกาะ อันแล้วเกาะอันเกาะเนื้อก่อนเนาะค่ะ มีแป้งสาลีเนี่ยค่ะ นิดหน่อย แล้วก็วิธีทำก็คือเอาเกลือใส่ลงไปในแป้งสาลีเนาะค่ะเนาะเกลือประมาณ1ช้อนชาพริกไทยประมาณ1ช้อนชาแป้งนี่ก็สักประมาณ2ขีดค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอา พอผสมกันแล้วก็เอาเนื้อลงไปเนาะค่ะเนาะ คลุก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 แบบเนี้ยค่ะ ให้มัน เพราะว่ามันสิได้ให้อันเนื้อของสตูเวลาเราเอาไป ต้มด้วยไฟอ่อนๆเนี่ยค่ะ เวลาเราไปต้มเนื้อด้วยไฟอ่อนๆเนี่ยมันสิได้เกาะกันแบบนี้แล้วมันสิได้เฮ็ดให้เป็นรสเข้มข้นขึ้นจั่งซี้นะคะ เหมือนกับซิวเนื้อกับ ไอ้นั่นก่อนเนาะก่อนที่เราสิไป ต้มแล้วถ้าสมมุติว่า อันนี้เนาะค่ะเนี่ยอันนี้พ่อกำนันเพิ่นเฮ็ดไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว ถ้าสมมุติว่าผู้ใด บ่มี หม้อที่เป็นหม้อต้ม ที่เป็นหม้อตุ๋นนะคะ อันนี้เพิ่นสิเอาไปใส่ในหม้อตุ๋นประมาณ45นาที ก็ เฮ็ดแบบว่าต้มด้วยไฟอ่อนๆ คือตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆจนเนื้อมันเริ่มเปื่อยเด้อค่ะเด้อแล้วค่อยเอามาเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่อิงสิให้เบิ่งว่าขั้นตอนต่อไปคืออีหยังก็คือตอนที่เฮาตุ๋นเนื้อค่ะเฮาใส่ add everything, darling, in them.
Yes, there's everything in there.
ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ที่พี่บอกเมื่อ กี้
And stir some
Yeah.
tomato puree in.
Yeah. ใส่ทุกอย่างลงไปเลย แล้วก็ น้ำปลาร้าพี่อิงใส่น้ำปลาร้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะคือหมายช้อนโต๊ะสำหรับคลุกเด้อค่ะบ่แม่นช้อนโต๊ะที่เป็นช้อนแกงที่เฮาเอิ้นช้อนโต๊ะเนาะแล้วก็ พี่อิงจะใส่เนี่ย tomato puree เข้าไปนิดนึง How many Worcester sauce, darling? Can you open?
About that much.
Yeah, can you open?
<laughs> I've done it already.
Oh, you done. ใส่อันนี้ไปเข้าไป Worcester sauce เนี่ยค่ะ
Tablespoon, tablespoon.
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันในน้ำอันนี้ค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อกี้พี่อิงใส่tomato puree ลงไปเนาะ ใส่ลงไป You have to add salt and pepper as
Yeah, you can put a little bit of salt and pepper in if you want.
after that.
No, I can put it in now if you like.
In now. โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลย ค่ะ ที่นี่ก็ salt ก็คือใส่ลงไปอีกจักหน้อย เพราะว่าในน้ำซอสน่ะมันจะเค็มแล้วค่ะ แล้วก็ pepper นี่เฮาก็มีอยู่ในsalt and pepper น่ะเฮามีอยู่ในแป้งที่เฮาซิวแล้วเนาะ ที่เฮาซิวเนื้อแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็สิเป็นวิธีการ เฮ็ด แป้งที่เอามาปิดหน้าพายเนาะค่ะเนาะก็สิมีแป้งสาลี ก็สิมี <laughs> จู้โอ้ย sorry <laughs> มีแป้งสาลีด้วยค่ะ700กรัม แล้วก็มีเนยค่ะ ที่รัก มีอัน lard นี่คือมันหมูเนาะค่ะมันหมูมันวัวเนี่ยค่ะ lard เนี่ยคือมันหมูมันวัวแข็งคือhow many, darling?
And butter.
Yeah, and butter แล้วก็ มี
In this recipe, 150 and 150.
150กรัมเนาะค่ะ
Evens, half and half.
Lard เนี่ย150กรัม คือมันวัวมันหมูเนี่ย ถ้าบ่มีมันวัวก็เอามันหมูแข็งแล้วอันเฮาเอามาเจียวให้มันแข็ง เอาเป็นน้ำมันแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้ มันก็สิเป็นมันแข็งๆแบบนี้ Can I see?
Manteca.
Can I see that? เนี่ยมันที่เป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เขาเอิ้น
That's lard there.
lard
Animal fat, animal fat.
เป็นมัน จาก
Rendered down from beef.
ค่ะ แล้วอันกับ butter ก็คือ150กรัมเนาะเนย150กรัม แล้วก็ผสมด้วยแป้ง
And put that in here.
600กรัมค่ะ อัน
And then you put this in here like that.
เออ แล้วก็ใส่ ลงไปจั่งซี้
Not water yet, not for a long time. Water's last.
ให้มันอันอยู่ในอุณหภูมิห้องเด้อค่ะเด้อแล้วก็ค่ะแล้วก็เฮ็ดแบบที่พ่อกำนันเพิ่นพาเฮ็ดนี่แหละค่ะเนี่ยเนี่ยขยำขยำเข้าให้เข้ากัน
This takes a long time. And with arthritis, it's very, very hard work.
จะใช้เวลาประมาณจนนวดจนมันนุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วจั่งค่อยเติมน้ำลงไปทีละนิดทีละนิดค่ะเนาะเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ5-6นาทีพุ่นละก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าพ่อกำนันเพิ่นนวดแล้วมันสิเป็นแบบใด
Walkerman's got very arthritic hands. I can I?
ค่ะ หลังจากที่แป้งกับเนยกับอันนั้นอันมันเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็เราก็ค่อยๆเติมน้ำเนาะค่ะน้ำในอุณหภูมิห้องนั่นล่ะค่ะ เข้าไปทีละนิดทีละนิดเพื่อสินวดให้มันเป็นแผ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ เข้าไปทีละนิดทีละนิดเพื่อสินวดให้แป้งมันเกาะติดกันค่ะ แล้วเราก็สิเฮ็ดเป็นแผ่นค่ะ อย่างที่พ่อกำนันเพิ่นพาเฮ็ดนี่ล่ะเด้อเนี่ยแบบนี้ล่ะ แป้งมันก็สิติดมือแหน่จักหน่อยค่ะ You don't want this for your hand? Okay. ตอนช่วงที่นวดกับเนยกับอันไอ้มันของสัตว์นะคะก็เติมเกลือจากหยิบมือนึงเนี่ยค่ะแล้วก็พริกไทยเข้าไปจากหยิบมือนึงใส่เข้าไปในแป้งเนาะตอนที่นวดแป้งอยู่นะคะ อันนี้คือเป็นสูตรที่แม่คุณจวดพาทำเนาะพาทำแต่น้อยๆเพิ่นก็เลยได้สูตรนี้อันมาจากแม่เพิ่นแล้วก็ เวลา เพิ่นสิกลับบ้านคือว่าเพิ่นเป็นหนุ่มโสดเพิ่นอยู่บ้านผู้เดียว แต่แม่เพิ่นอยู่พู้นอยู่เวลส์อันอยู่เวลส์พู้นน่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นไปซื้อบ้านอยู่เวลส์ เวลาเพิ่นนี่กลับไปเยี่ยมแม่เนี่ยแม่เพิ่นก็สิต้องเฮ็ดเมนูนี้ให้คุณจวดไว้อันวานเถาะเพราะว่าคุณจวดเพิ่นมักหลาย แล้วก็อีกอันนึงก็คือสิเป็น Steak kidney pudding แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นพาย I just tell them about you love steak kidney pudding as well
Mm.
from mom, from mom make it, yeah. นั่นล่ะอันแต่ว่าคือว่าอัน recipe กับอันเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็นพุดดิ้งก็คือสิเอาไปนึ่ง เนาะค่ะเนาะสิเอาไปนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นพายเนี่ยคือสิเอาไปอบ เอาใส่เตาอบค่ะ มันแตกต่างกันคือว่าพุดดิ้งกับพายนี่แตกต่างกันจั่งใดสินะ อันนี้เป็นวิธีเฮ็ดแป้งแป้งไว้ปิดหน้ามันพร้อมเด้อค่ะเด้อเฮ็ดแป้งไว้ปิดหน้า And you have to leave in the fridge or
Put it in the fridge for half an hour, an hour until you're ready to use it.
ค่ะและหลังจากได้นวดให้เข้ากันแล้วก็เอาไปใส่ในห่อพลาสติก ไปใส่ในตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงเนาะพอดีกับที่ว่าเนื้อที่เราตุ๋นในหม้อตุ๋น กะสิพอดีเฮากะอันค่อยมาเอาใส่อัน อุปกรณ์ที่เฮาสิเอาไปอบอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ว่าเฮาอันตุ๋นเนื้อตุ๋นหยังเรียบร้อยแล้วเนาะแป้งเฮาก็พักไว้ในไอ อัน ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะก็พอดีกับเนื้อที่เฮาตุ๋นถ้าสมมติว่าเฮาอัน บ่มีหม้อตุ๋นบ่หม้อตุ๋นเนื้อนะคะ ก็ แป๊บหนึ่ง เฮาก็ ใช้ อัน ตุ๋นด้วยไฟอ่อนประมาณจากชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแล้วเราจั่งมาเฮ็ดแป้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ พ่อกำนันเพิ่นมีหม้อตุ๋นเนื้อ ก็สิแบบตุ๋นด้วยอัน pressure เขาเอิ้น pressure cook อะนะ มันก็เลยอันเฮ็ดให้อันนี้
3 to 4 millimeters.
แล้วบัดทีนี้ก็มาโลแป้งเนาะค่ะเนาะมาอันนั้นแป้งประมาณจาก3หรือ4มิลลิเมตรเพิ่นว่าให้มันความหนาของมันน่ะ
3 to 4.
แล้วก็บัดนี้ก็เอาถ้วยโบแบบจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เอาอัน ลาดนะหรือว่าไขมันนะ ทาลงไปในถ้วยนั่นเนาะตามที่เพิ่นพาเฮ็ดนี่แหละค่ะเพราะว่าพี่อิงก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน อันเพราะว่าเวลานั้นถ้าอยากกินก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดเอาเองแล้วเพิ่นก็เอิ้นลูกเอิ้นหยังมากินคันแล้วแล้วจั่งซี้นะ ก็ อัน เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปจั่งที่เพิ่นพาเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ นะคะ This is a pie or
Pie.
pie โอเค เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้ออาหารฝรั่งพี่อิงก็เฮ็ดบ่เป็นดอกก็ให้ฝรั่งพาเฮ็ดค่ะให้ฝรั่งพาเฮ็ดเพราะว่า อัน ให้แบ่งอันนี้เป็น
Thais are allowed to eat it as well.
โอเค
Not just for ฝรั่ง.
No, I don't know how to make it. This is ฝรั่ง food. And then let ฝรั่ง
Yeah.
cook, I said. พ่อกำนันน่ะฝรั่ง เห็นบ่เพิ่นพาเฮ็ดกับเฮ็ดนำเพิ่นนี่ล่ะพี่อิงก็ได้ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะพี่อิงก็ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อพ่อกำนันเพิ่นอยากกินเพิ่นก็สิเฮ็ดอันอาหารของเพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า อันอยากแชร์ตรงนี้ไปให้ทุกๆท่านได้เฮ็ดนำเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเอาเดี๋ยวอัน สิจัดวิดีโอให้ซั่นดอก And then แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้พ่อ Just one, just one. What is it that one for, darling?
The lid, the top,
อ๋อเอาไปเฮ็ดอันปิดอ๋อ
top. The flour on the tabletop is to stop it from sticking.
อันเป็นหยังต้องโรยแป้งอันเพื่อสิบ่ให้อัน เวลาเราโรอันแป้งอันที่เรานั่นแล้วนะให้โรยแป้งลงไปก่อนเพื่อสิบ่ให้มันติดกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพื้น worktop นี่ก่อนที่สิเฮ็ดน่ะคือว่า อัน พี่เอาอันสเปรย์อันที่ว่ามันฆ่าแบคทีเรีย 99% แล้วล่ะค่ะสะดวกอันก็คิดว่าสะอาดพอสมควร บ่แม่นว่าอันนำลงไปโลดจั่งซี้นะคะ โอเคอันนั้นก็วิธีเฮ็ดอันฝาปิดมันว่าซั่นแล้วว่า เอา
The lid.
โอเค Alright. Yeah, you just อันนี้เพิ่นก็สิเอาอันที่เพิ่นไปตุนมาไว้แล้วนะคะ เพิ่นก็สิเอาอัน กระชอนตัก อันเอาแต่ถึงเนื้อถึงน้ำนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าจะบ่เอาน้ำมันหลายค่ะ ก็ใส่กระชอนตักค่ะ ให้มันมีน้ำนำแน่เพราะเอาเจาะว่าซั่นว่า ค่ะ ใส่ลงไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำที่เหลือนั่นก็เฮาก็สิไปอุ่น อุ่นแล้วก็เป็นน้ำราดมันอีกรอบนึงเวลาเฮาสิกินเนาะค่ะ กินกับผักต้ม กินกับมันฝรั่ง มันฝรั่งต้ม ผักต้ม ผักลวกจั่งซี้ค่ะ เนาะอันที่เพิ่นกินนำน่ะก็คือ อยากกินใส่ผักหยังก็ลวกใส่อันลวกมากินกับ แล้วก็น้ำอันที่เหลือนี่ล่ะค่ะ ก็ไปคนให้มัน ข้น แล้วก็ค่อยมาราดบนพายเฮาอีกทีหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะ เวลาเฮาเอาไปอบแล้วอะค่ะ What is it that one?
The milk is to help
เอาอ๋อ
it seal the lid.
อ๋อ เอามาทาอันขอบให้มันปิดอันเวลาเอาอันฝาปิดลงไปมันนี่ได้สนิทกันว่าซั่น อันเนาะ แล้วเพิ่นก็กด กดเด้อค่ะนะจั่งซั้นล่ะ กดลงไป คือเบิ่งง่ายง่ายเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ คือเบิ่งง่ายบ่คะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเนาะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งคันบ่มีเตาอบ คันผู้ใดมีไมโครเวฟก็อบในไมโครเวฟ คันบ่มีเตาอบก็
No microwave.
แนะนำว่าเฮ็ดคืออันที่เขาเฮ็ดขนมหม้อแกงเด้อค่ะเด้อ เอาเตาถ่าน ตั้งแล้วก็ที่นี่กัน เอาถ่านกบข้างบน เอาอันนั้น สังกะสีวางก่อนแล้วก็ถ่านวางข้างบนสินะ
Let the steam out.
อ๋อ เป็นหยังตั้งเจาะวันเถาะ แล้วก็เอานม ทาอีกรอบนึง เพื่อที่สิให้มันอัน
Helps it go brown.
ให้มันเกิด สีน้ำตาลเวลาเราเอาไปอบมันได้งามว่าซั่นแล้วก็มันก็ซิวอันนี้พร้อมค่ะ แต่ว่าบ่ต้องทาหลายเด้อค่ะ ทาพอสมควรสมมาพาควรเอา ค่ะ
And there it is.
เนี่ยนี่แหละค่ะ นี่คือเป็นกรรมวิธีแล้วแล้วบัดที่นี่ก็ไปอบhow long, darling, in the oven?
40, 50 minutes
ประมาณ
at medium heat.
ไฟประมาณ 100ถ้าเป็นเตาที่ใส่เตาอบเนาะค่ะ
170.
ก็ใส่ประมาณ108 170เนาะค่ะ อบประมาณ40ถึง50 นาทีค่ะ นั่นแหละก็สิได้เป็นSteak kidney pie
Pie.
อันนี้เป็นพายเนาะค่ะ ถ้าเป็นพุดดิ้งคือต้องเอาไปนึ่งว่าซั่น
And pudding's made with a different pastry.
แล้วถ้าเป็นพุดดิ้งเนี่ยสิอันไอแป้งเนี่ยค่ะสิ make อันสิอันใส่ส่วนผสมอีกต่างหากเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวถ้าหาส่วนผสมของตรงนั้นได้แล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เป็นอันว่ากินกับหยังแน่กินกับผักลวกเด้อค่ะ ผักถั่วแครอทอีหยังเสียถั่วแครอทหรือกะหล่ำดอกกะหล่ำปีลวกแล้วก็พีแล้วก็มันฝรั่งต้มค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่อิงฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะติดตามรับชมรับได้ทางอันสาวบ้านหันพ่อกำนันทั้ง YouTube เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อกำนัน <laughs> เพราะว่าเพิ่นตั้งใจมืออันในคลิปนี้มากๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm just getting rid of